พัฒนา Project บน Arduino Platform ดีอย่างไร บอกง่ายๆเลยเนาะ Arduino for everyone ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสำหรับทุกคนอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็น Open Source Hardware Software เนาะที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยในการพัฒนา Project เยอะมากๆเนาะในโลกออนไลน์เนี่ยมี Project ตัวอย่างให้เราได้ทำการศึกษาโดยการใช้ตัว Arduino เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้เนี่ยอย่างแพร่หลายนะครับ แล้วก็มี community เนาะหรือเรียกว่าเป็นชุมชนออนไลน์ต่างๆเนี่ยที่จะช่วยให้เรามา tutorial กันมาแชร์ไอเดียร่วมกัน หรือว่ามาเป็นกระทู้เนาะในการสอบถามปัญหาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเนาะโดยตัวของ Arduino เนี่ยก็มี community ของตัวเองอยู่แล้ว ที่จะช่วยให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับมี Simulation Software นี่คือดีมากๆเนาะช่วยในการที่จะแบบเรียนรู้แบบง่ายเลย คือก่อนที่เราจะไปซื้อบอร์ดหรือว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์จริงหรือเซนเซอร์จริงๆใช่ป่ะเราสามารถใช้ตัว Simulation Software ที่เป็นโปรแกรมจำลองครับ การทำงานเนาะทั้งของตัวบอร์ด Arduino แล้วก็อุปกรณ์ต่อเชื่อมต่างๆนะครับหรือเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ไอเดียของเราเนาะมาทำการเขียนโปรแกรม แล้วลองจำลองอยู่ในตัวโปรแกรมจำลองการควบคุมการทำงานของ Arduino ดูก่อนนะว่าไอเดียที่เราคิดแล้วก็ตัวคอนเซปต์ทั้งหมดเนาะในการออกแบบดีไซน์การต่อวงจร การเขียนโปรแกรมเบอร์ลงไปปุ๊บใช้งานได้จริงไหม ก็ proof of concept เนาะถ้าเราใช้งานได้จริงโอเค เราก็ลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์จริงๆ เอามาใช้ได้จริงๆ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีมากเนาะเพราะว่าเป็นการคิด ที่เราจำลองขึ้นมาก่อน แล้วถ้าทำได้จริง เราถึงจะไปลงเงินซื้ออุปกรณ์นั้นมาช่วยในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ ที่เราต้องการต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือตัว Arduino Project อะครับครอบคลุมเนาะทุกระดับการศึกษาเลยครับ ทั้ง นักเรียนนะครับ นักศึกษา นักวิจัย และก็ผู้เริ่มต้นที่ไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานการเขียนโปรแกรมมาก่อนเนาะเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์เนาะในทุกระดับชั้นนะครับตั้งแต่ระดับประถมขึ้นไปเนาะถ้าเรามีใจรักที่อยากจะเป็นนักประดิษฐ์ ก็สามารถเรียนการเขียนโปรแกรมได้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับจะปูพื้นฐานมากๆนะครับตั้งแต่จุดกำเนิดของ Arduino นะจนไล่ระดับไล่ระดับไล่ระดับมานะครับ จนรู้จักตัว Arduino อย่างถ่องแท้ การเลือกใช้ Arduino อย่างถูกต้องนะครับเพราะ Arduino มีหลายชนิดเนาะรวมไปทั้งของการเขียนโปรแกรมนะครับ skill ในการเขียนโปรแกรมที่จะทำให้ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ จนได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วก็ไปใช้งานได้จริง ๆ นะครับ อันเนี้ยทำด้วยตัวเองเนาะแล้วเราก็สามารถปูพื้นฐานจาก เราที่ยังไม่ได้เริ่มทำหรือว่ายังไม่มีจุดเริ่มต้นนะครับหรือยังไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมมาก่อน หนังสือเล่มนี้ครับ จะทำการปูพื้นฐานแบบ step by step ไปเรื่อยๆ จนเราสามารถมีความเข้าใจอย่างแน่นและพื้นฐานแน่นและเราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราครับ ไปต่อยอดสร้างนวัตกรรมโปรเจกต์ต่างๆ ที่น่าสนใจ ในเชิงของการศึกษานะครับ หรือว่าสังคมหรือในโลกของธุรกิจ เพื่อจะสร้างรายได้ให้เราในอนาคตก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ